สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ในวันนี้ก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบแปด เดือน หก กันนะครับผม สภาพอากาศในวันนี้จะมีอะไรมาดูกันเลย ในวันนี้ก็จะมีสองสภาพอากาศนะครับ ช่วงแรกจะเป็นฝนตกหนักมากช่วง เก้านาฬิกาสี่สิบแปด ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปด และช่วงต่อไปก็จะเป็นหิมะตกหนักอีกแล้วครับ ช่วง สิบเก้านาฬิกาสี่สิบหก ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบหก มาดูในเขตจับกันเลย ก็มาดูในเขตจับระดับต่ำกันก่อนเลยครับ มาที่สภาพอากาศฝนตกหนักมากก็จะมีโปเกมอนตามนี้นะครับ ลงมาดูกันต่อกับสภาพอากาศหิมะตกหนักเลยครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย ย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงกันเลยครับผม ก็มาที่สภาพอากาศฝนตกหนักมาก โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ ลงมาดูกันต่อเลยครับกับสภาพอากาศหิมะตกหนัก โปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นเลย สำหรับในวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบาย